ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เป็นเดือนที่เกมใหญ่ๆออกเยอะมากครับทว่าเดือนนี้จะเดือดขนาดไหน The Moof เลือกเกมมาป้ายยาคุณผู้ชม สิบสอง เกมตามนี้ ประเดิมกันตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคมเลยนะครับ กับเกม Triple A ภาคต่ออย่าง Ghost of Yotei เรื่องราวเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันหกร้อยสาม หรือว่า สามร้อย ปีหลังจากเหตุการณ์ใน Ghost of Tsushima ณ ดินแดนเอโซะอันหนาวเหน็บและทุรกันดารซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่นครับ ท่ามกลางความเหน็บหนาวบนภูเขาโยเท อัตสึมือสังหารผู้โดดเดี่ยวได้ออกเดินทางบนเส้นทางแห่งการล้างแค้น เธอมีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวคือการตามล่าโยเทซิกซ์กลุ่มคนนอกกฎหมายที่สังหารครอบครัวของเธออย่างโหดเหี้ยมเมื่อ สิบหก ปีก่อน ด้วยทักษะการต่อสู้หลากหลายทั้งดาบคู่ ดาบยาว ธนู และก็อาวุธอื่นๆอีกมากมาย อัตสึต้องเผชิญหน้ากับอดีตอันเจ็บปวดและก็อันตรายที่รออยู่เบื้องหน้า การผจญภัยครั้งนี้ผู้เล่นจะได้สำรวจโลกกว้างที่เต็มไปด้วยความงดงามและภยันตรายภายใต้สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ตั้งแต่พายุหิมะไปจนถึงแสงออโรราที่น่าอัศจรรย์ นอกเหนือจากการต่อสู้อันดุเดือดนะครับ ก็ยังมีกิจกรรมให้ค้นหาเพื่อสัมผัสวัฒนธรรมญี่ปุ่นอย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพหมึกซูมิเอะ การตั้งแคมป์ทำอาหาร หรือการบรรเลงเครื่องดนตรีชามิเซน Ghost of Yotei คือการเดินทางเพื่อแก้แค้นของผู้ที่เป็นรอง ซึ่งจะนำพาผู้เล่นไปพบกับเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าการล้างแค้นส่วนตัว เกมนี้จะลงให้กับ PlayStation ห้า และที่สำคัญก็คือจะรองรับซับภาษาไทยด้วยนะครับ Super Mario Galaxy Plus Super Mario Galaxy สอง จะเป็นการนำเกมภาค หนึ่ง และภาค สอง มารวมไว้ด้วยกันในแพ็กเกจเดียว Super Mario Galaxy ภาคแรกจะมีจุดเริ่มต้นในเทศกาลดวงดาวหรือว่า Star Festival ที่จัดขึ้นทุกๆ หนึ่งร้อย ปี แต่แล้วบาวเซอร์ก็ได้บุกมาลักพาตัวองค์หญิงพีชหนีไปในอวกาศ มาริโอจึงต้องออกเดินทางผจญภัยในกาแล็กซี่เพื่อช่วยเธอกลับมา นอกจากนั้นในภาคนี้มาริโอจะได้รับการช่วยเหลือจากโรซาลีนาและก็เหล่าลูมาในการข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ ในขณะที่ Super Mario Galaxy สอง จะเป็นเหตุการณ์คล้ายๆกัน ทว่าภาคนี้จะมีโยชิคอยช่วยเหลือด้วยอีกแรง ในด้านของ gameplay นะครับผู้เล่นจะได้เดินทางไปยังดวงดาวและก็ดาวเคราะห์น้อยใหญ่หลากหลายรูปแบบ ซึ่งแต่ละแห่งก็จะมีแรงโน้มถ่วงที่แตกต่างกันไป ทำให้สามารถวิ่งกลับหัวหรือว่ากระโดดข้ามไปมาระหว่างดาวได้ ในขณะที่พลังพิเศษของมาริโอก็จะมีพลังรูปแบบใหม่ๆให้ผู้เล่นได้ทดลอง อีกทั้งในภาค สอง ผู้เล่นจะสามารถขี่โยชิแล้วก็ใช้ความสามารถของเขาได้ด้วยครับ จุดเด่นที่เพิ่มเข้ามาสำหรับเกมเวอร์ชันนี้ก็จะประกอบด้วย Assist Mode ที่จะเป็นฟีเจอร์ตัวช่วยให้กับผู้เล่นใหม่ เช่นการเพิ่มพลังชีวิตหรือว่าการตกจากแพลตฟอร์ม เกมก็จะอนุญาตให้เรากลับมาที่เดิมได้ ทำให้การเล่นนั้นง่ายขึ้น รองรับโหมดผู้เล่น สอง คน ผู้เล่นคนที่ หนึ่ง ควบคุมมาริโอ และผู้เล่นคนที่ สอง สามารถช่วยเก็บของและก็หยุดการเคลื่อนไหวของศัตรู มีเนื้อเรื่องเสริม แล้วก็มี Soundtrack Mode ที่ให้ผู้เล่นสามารถฟังเพลงประกอบจากทั้งสองเกมได้รวมกันถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เพลง Super Mario Galaxy Plus Super Mario Galaxy สอง จะวางจำหน่ายในวันที่ สอง ตุลาคมเช่นกันนะครับ โดยจะลงให้กับ Nintendo Switch ทั้ง สอง รุ่นเลย Absolum เกมแอคชั่นต่อสู้สไตล์ Beat 'em Up ที่ผสมผสานความท้าทายแบบ roguelite ตัวเกมมีเรื่องราวที่ว่าด้วยโลกแห่งทาราม ที่ซึ่งเวทมนต์กำลังจะดับสูญ ราชาสุริยันอัสราได้แผ่ขยายอำนาจเพื่อพิชิตดินแดนเวทมนต์ทั้งหมด ผู้เล่นจะได้เล่นเป็นผู้กล้าสี่คนที่ลุกขึ้นต่อต้านแอสรา โดยแต่ละคนก็จะมาพร้อมสไตล์การต่อสู้และก็ทักษะเฉพาะตัวครับ ระบบการต่อสู้จะมีทั้งการโจมตีแบบเบาและก็หนักเพื่อสร้างคอมโบ สะสมมานาเพื่อปลดปล่อยท่าไม้ตายทรงพลังที่เรียกว่าอาคาน่า แล้วก็ใช้ทักษะการหลบหลีกหรือว่าปัดป้องในจังหวะที่สมบูรณ์แบบ เพื่อทำให้ศัตรูหยุดชะงักและก็เปิดโอกาสให้เราโต้กลับ องค์ประกอบของ roguelite จะทำให้ทุกครั้งที่ผู้เล่นเริ่มต้นการผจญภัย โลกและเส้นทางจะถูกสุ่มสร้างขึ้นมาใหม่ และเราจะต้องเลือก ritual หรือว่าพรสวรรค์ติดตัวที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการโจมตีของตัวละครของเราครับ นอกจากนั้นผู้เล่นยังสามารถค้นหา ritual ใหม่ๆที่ทรงพลังยิ่งขึ้นระหว่างทาง ในขณะเดียวกันความตายในเกมนี้ก็ไม่ใช่จุดจบ แต่ว่าจะเป็นโอกาสให้เรากลับไปยังฐานที่มั่น เพื่อฟื้นฟูพลังและก็ซื้อการอัปเกรดแบบถาวร ก่อนจะกลับไปลุยกันต่อในครั้งต่อไป Absolum จะรองรับทั้งการเล่นแบบ Single Player และก็แบบ Co-op สองคน โดยเกมจะลงให้กับ พี ซี Nintendo Switch PlayStation สี่ แล้วก็ PlayStation ห้า ในวันที่ เก้า ตุลาคมนี้ครับ Bye Sweet Carole เป็นเกมที่ตกผมได้ด้วย Art Direction ของเกมเลยนะครับ เจอภาพแบบนี้ไม่ได้เลย มีโอกาสกดซื้อสูงมาก Bye Sweet Carole เป็นเกมสยองขวัญเชิงบรรยายสุดเยือกเย็น ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์แอนิเมชันสุดคลาสสิก ผลงานการสร้างสรรค์โดยคริส เดริล เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อลาน่าเบนตัน เด็กสาวผู้กล้าหาญต้องออกเดินทางตามร่องรอยสุดท้ายของแคโรซิมอน เพื่อนสนิทของเธอที่หายตัวไปอย่างลึกลับ การค้นหานำพาไปสู่บันนี่ฮอลล์สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่ดูภายนอกแสนจะธรรมดา แต่ว่ากลับซุกซ่อนความจริงอันดำมืดเอาไว้ ข้อมูลบอกว่ายิ่งลานาขุดลึกลงไปในปริศนามากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งพบว่าตัวเองกำลังยืนอยู่บนเส้นแบ่งระหว่างโลกแห่งความจริงอันโหดร้าย กับคาโรล่าอาณาจักรมหัศจรรย์ที่กำลังจะล่มสลาย โลกแห่งนี้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลอันโหดเหี้ยมของมิสเตอร์คินผู้แสนน่าสะพรึง วาเลเนียนกฮูกผู้ไร้หัวใจ แล้วก็ฝูงกระต่ายน้ำมันดินที่หิวกระหาย Bye Sweet Carole จะมีรูปแบบการเล่นเป็น platformer adventure horror game ที่ใช้งานภาพแบบการ์ตูนแอนิเมชันตลอดการเดินทางผู้เล่นจะได้พบกับตัวละครมากสีสันตั้งแต่มิสเตอร์บิซี่เพื่อนผู้ภักดีไปจนถึงศัตรูที่น่าเกรงขามอย่างเวเลเนียและก็มิสเตอร์คินผู้ชั่วร้าย ตัวเกมจะลงให้กับ พี ซี PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox One Xbox Series และก็ Nintendo Switch ในวันที่ เก้า ตุลาคมนี้เช่นกันนะครับ Battlefield หก กับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของสุดยอดเกมสงครามมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง หลังจากเสียงตอบรับที่ไม่ค่อยดีนักใน Battlefield สองพันสี่สิบสอง ทีมพัฒนาภายใต้การนำของ Vince Zampella ก็ได้กลับมาสู่รากเหง้าที่แฟนๆชื่นชอบ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากความสำเร็จของ Battlefield สาม และก็ Battlefield สี่ เพื่อสร้างสรรค์ประสบการณ์สงครามที่แท้จริง ดุดันและก็สมจริงยิ่งกว่าที่เคย Battlefield หก จะมีทั้งหมดผู้เล่นคนเดียวนะครับที่ผู้เล่นจะได้สัมผัสกับเรื่องราวอันเข้มข้นของความขัดแย้งระหว่างกองกำลังนาโต้ที่แตกหักกับ Pax Armata องค์กรทหารรับจ้างเอกชนที่ทรงอำนาจและก็มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ในขณะที่โหมด Multiplayer ก็จะพาเราเข้าสู่สมรภูมิขนาดมหึมา ซึ่งเต็มไปด้วยการทำลายล้างที่สมจริง อาคารบางส่วนสามารถพังทลายได้ด้วยแรงระเบิด และก็สภาพแวดล้อมสามารถถูกทำลายเพื่อสร้างเส้นทางใหม่ๆ พร้อมด้วย Kinesthetic Combat System ระบบการเคลื่อนไหวใหม่ล่าสุดที่ให้ผู้เล่นสามารถเอี้ยวตัวจากที่กำบังเกาะไปกับยานพาหนะ หรือแม้กระทั่งลากเพื่อนร่วมทีมที่ล้มลงไปยังที่ปลอดภัยเพื่อช่วยชีวิต Battlefield หก จะมาพร้อมกับระบบคลาสสี่รูปแบบ แต่ละคลาสจะมาพร้อมกับความเชี่ยวชาญและกลยุทธ์เฉพาะตัวนะครับ ได้แก่ Assault Engineer Support แล้วก็ Recon โหมดการเล่นแบบคลาสสิกจะกลับมาอย่างครบครันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Conquest Breakthrough Rush และก็ Team Deathmatch อีกทั้งยังมีโหมดใหม่ล่าสุดอย่าง Escalation ที่ทั้งสองทีมต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิงจุดยุทธศาสตร์ แต่ว่าจำนวนจุดจะค่อยๆลดลงครับ บีบให้ผู้เล่นต้องปะทะกันในพื้นที่จำกัดและก็ดุเดือดยิ่งขึ้น ตัวเกมจะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Portal ซึ่งเป็นเครื่องมือสร้างแผนที่อันทรงพลังจาก Battlefield สองพันสิบสอง โดยทีมสร้างก็จะเอากลับมาอีกครั้ง พร้อมกับ engine ตัวใหม่ที่จะปลดปล่อยจินตนาการของผู้เล่นให้สามารถสร้างสรรค์สมรภูมิในฝันได้อย่างไร้ขีดจำกัด Battlefield หก จะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบ ตุลาคม โดยจะลงให้กับ PlayStation ห้า พี ซี และก็ Xbox Series ครับ วันที่ สิบ ยังไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ อีกเกมที่จะวางจำหน่ายในวันนี้ด้วยเหมือนกันนั่นก็คือ Little Nightmare สาม การผจญภัยสยองขวัญครั้งใหม่ที่จะพาผู้เล่นดิ่งลึกสู่ดินแดนแห่งความว่างเปล่าหรือว่า The Nowhere โลกอันเป็นฝันร้ายที่รกร้างและสิ้นหวัง ครั้งนี้เราจะได้ติดตามชะตากรรมของสองตัวเอกคู่ใหม่นะครับ ระหว่างโลและก็อโลน พวกเขาต้องร่วมมือกันเพื่อเดินทางผ่านดินแดนอันบิดเบี้ยวแห่งนี้ ที่ซึ่งสิ่งมีชีวิตอันน่าสะพรึงซ่อนตัวอยู่ในทุกเงามืด และพร้อมที่จะไล่ล่าทำร้ายหรือว่าฆ่าชีวิตผู้ที่หลงทางเข้าไป ด้วยกลไกการเล่นที่แตกต่างกันนะครับ โลจะมาพร้อมกับคันธนูและก็ลูกศรคู่ใจ ในขณะที่อโลนใช้ประแจของเธอเพื่อไขปริศนาและก็เอาชนะอุปสรรค พวกเขาทั้งสองต้องพึ่งพากันและกันเพื่อไขปริศนาสุดท้าทาย เอาตัวรอดจากการไล่ล่า และก็ค้นหาเส้นทางหลบหนีจากภัยคุกคาม นี่ยังเป็นครั้งแรกในซีรีส์ที่เราสามารถเผชิญหน้ากับฝันร้ายนี้ตามลำพังโดยมี เอ ไอ เป็นคู่หู หรือว่าคุณผู้ชมจะชวนเพื่อนมาร่วมสัมผัสความสยองขวัญพร้อมกันในโหมด Co-op ออนไลน์ก็ได้ แม้ผู้สร้างดั้งเดิมอย่าง Tarsier Studio จะไม่ได้กลับมา แต่ว่าจิตวิญญาณแห่งฝันร้ายนี้ยังคงอยู่ ซึ่งก็จะได้ Supermassive Game ทีมผู้สร้างที่มีประสบการณ์กับเกมแนวนี้มารับหน้าที่สานต่อความสยองขวัญในเกมภาคที่ สาม ครับ Little Nightmare สาม จะลงให้กับ Nintendo Switch หนึ่ง และ สอง PlayStation สี่ PlayStation ห้า พี ซี Xbox One และก็ Xbox Series นะครับ Ninja Gaiden สี่ เกิดขึ้นด้วยการร่วมมือครั้งประวัติศาสตร์ระหว่าง สอง สตูดิโอผู้เชี่ยวชาญด้านเกมแอคชั่นอย่างทีม Ninja และก็ Platinum Game เพื่อมอบประสบการณ์การต่อสู้ที่ดุเดือดและก็เร้าใจที่สุดให้กับผู้เล่น เรื่องราวของเกมภาคนี้จะเกิดขึ้นณกรุงโตเกียวในยุคอนาคต เมืองที่เคยสงบสุขกลับต้องจมดิ่งสู่ความโกลาหลอีกครั้ง เมื่อ Dark Dragon ตัวตนอันชั่วร้ายที่อยู่เบื้องหลังดาบมังกรทมิฬในตำนานได้หวนคืนกลับมา บรรยากาศของเมืองถูกครอบงำด้วยอิทธิพลจาก Underworld เปลี่ยนมหานครให้กลายเป็นเมืองสไตล์ไซเบอร์พังที่เต็มไปด้วยอันตรายครับ สภาพแวดล้อมอันสิ้นหวังนี้จะสะท้อนถึงแก่นแท้ของเกม นั่นก็คือการเผชิญหน้ากับอุปสรรคและก็ความท้าทาย Ninja Gaiden สี่ จะนำเสนอตัวละครยาคุโมะตัวเอกคนใหม่ผู้ที่จะนำพาผู้เล่นเข้าสู่โลกของ Ninja Gaiden เขาจะมาพร้อมกับวิชาต่อสู้อันน่าสะพรึงที่เรียกว่า Blood Raven Form ซึ่งเป็นเทคนิคการควบคุมโลหิตของตนเองและศัตรูเพื่อสร้างสรรค์เป็นอาวุธสุดทรงพลังที่สามารถกวาดล้างศัตรูจำนวนมากได้ในพริบตา ในขณะเดียวกันตัวเอกประจำแฟรนไชส์นี้ก็จะกลับมาเช่นกัน ริวฮายาบุสะนินจามังกรในตำนานจะมีบทบาทสำคัญในเนื้อเรื่อง และเขายังเป็นบททดสอบอันยิ่งใหญ่ที่ยาคุโมะจะต้องก้าวข้ามไปให้ได้ ที่สำคัญผู้เล่นจะสามารถควบคุมริวเพื่อสัมผัสกับท่วงท่า และก็อาวุธสุดคลาสสิกที่แฟนๆคุ้นเคยได้ตลอดทั้งเกม Ninja Gaiden สี่ จะยังคงคอนเซปต์ของเกม Action Adventure ที่มีระบบต่อสู้ที่ดุดันรวดเร็วเข้มข้นเลือดสาดสาแก่ใจแฟนๆ เกมจะมีกำหนดการวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ โดยจะลงให้กับ PlayStation ห้า พี ซี และก็ Xbox Series ครบเครื่องเรื่อง ไอ ที ก็ต้อง Advice นะครับ โดยทางร้านมีบริการจำหน่ายสินค้า ไอ ที ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น พี ซี แล็ปท็อป Gaming Gear รวมทั้งสมาร์ทโฟน Smart Device หลากหลายแบรนด์ในราคาสุดคุ้ม คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ทางหน้าร้าน หรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่านทาง advice dot co dot th ก็ได้เช่นกัน ใช้โค้ด The Moof มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Advice ศูนย์รวม ไอ ที สมาร์ทโฟน จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว Ophtus แบรนด์อันดับหนึ่งเรื่องแว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับผู้ใช้งานหน้าจอต่างๆเป็นประจำ บอกเลยว่าขาดไม่ได้ครับกับไอเทมชิ้นนี้ เพราะเลนส์กรองแสงสีฟ้าจะทำให้เราทำงานกับหน้าจอได้นานขึ้น Ophtus ยังมาพร้อมกับดีไซน์กรอบแว่นหลากหลายแบบที่เน้นเรื่องความทนทาน แข็งแรงและก็ความสวยงาม สวมใส่ได้ในทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นแว่นรุ่น Zero Hover สองจุดศูนย์ หรือว่า Waku Waku ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Official Page ของ Ophtus ได้เลย แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะครับ Dispatch เปลี่ยนแนวคิดใหม่ให้กับเกมแนวฮีโร่ครับ แทนที่เราจะเข้าไปสู้กับวายร้ายหรือว่าช่วยเหลือผู้คนด้วยตัวเองทว่าเกมนี้จะมอบประสบการณ์การเล่นที่จะให้เราเป็นผู้จัดการทีมฮีโร่ เราจะได้รับบทเป็นโรเบิร์ตโรเบิร์ตสัน อดีตซูเปอร์ฮีโร่ในตำนานนามว่าเมคคาแมน แต่แล้ววันหนึ่งโชคชะตาก็เล่นตลก เมื่อหุ่นยนต์คู่ใจของเขาถูกทำลายเป็นเศษเหล็กในระหว่างการต่อสู้ทำให้เขาต้องตกอับและจำใจมารับงานเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์สั่งการ ให้กับเหล่าซูเปอร์ฮีโร่รุ่นใหม่ที่แต่ละคนก็มีความพิลึกพิลั่นเกินคำบรรยาย หัวใจสำคัญของเกมคือการตัดสินใจของผู้เล่นผ่านระบบบทสนทนา ที่ทุกคำตอบจะส่งผลต่อเนื่องและก็ความสัมพันธ์กับตัวละครในเกมครับ ผู้เล่นจะได้บริหารจัดการทีมฮีโร่สุดป่วนผ่านแผนที่ Super Hero Dispatch Network ภารกิจคือการเลือกฮีโร่ที่เหมาะสม หรือว่าอย่างน้อยก็คิดว่าเหมาะสมไปยังจุดเกิดเหตุต่างๆ โดยต้องพิจารณาจากค่าสถานะและก็นิสัยเฉพาะตัวของพวกเขา พร้อมทั้งบริหารจัดการเวลา cooldown ให้ดีด้วย เนื่องจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจจะนำไปสู่การทำภารกิจไม่สำเร็จ นอกจากนี้เกมยังมีระบบการเล่นที่ต้องใช้ความคิด ทดสอบความเร็วผ่านมินิเกมต่างๆ Dispatch จะลงให้กับ PlayStation ห้า และก็ พี ซี นะครับ เข้าใจว่าผู้พัฒนาจะแบ่ง release ออกมาเป็นช่วงๆ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม แล้วก็ไปสิ้นสุดในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนปีนี้ครับ การต่อสู้ในสวนหลังบ้านที่ทุกคนคิดถึงกำลังจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่กว่าที่เคยใน Plants versus. Zombies Replanted โดยจะลงให้กับแพลตฟอร์ม Nintendo Switch หนึ่ง และ สอง PlayStation กับ Xbox ทั้ง สอง Generation และก็ พี ซี ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ เกมภาคนี้จะเป็นฉบับ Remaster พร้อมกราฟิก เอช ดี ที่คมชัดและก็สวยงามยิ่งขึ้น พร้อมกับโหมดใหม่ๆ ได้แก่ Co-op Mode ที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นชวนเพื่อนมานั่งข้างๆ และก็ร่วมมือกันปกป้องสวนหลังบ้านในโหมดเล่น สอง คน พี วี พี Mode จะเป็นการแข่งกับเพื่อนในโหมดต่อสู้ตัวต่อตัวครับนอกจากนั้นก็จะมีมินิเกมในตำนานอย่าง Walnut Bowling หรือท้าทายฝีมือการวางแผนของผู้เล่นให้ถึงขีดสุดในโหมดท้าทายใหม่ล่าสุดอย่าง Cloudy Day แล้วก็ Rest in Peace นอกจากนี้เกมยังมีความลับใหม่ๆ และประวัติศาสตร์ สิบห้า ปีของแฟรนไชส์ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน รอให้ผู้เล่นได้ค้นพบด้วยตัวเองด้วยนะครับ The Outer Worlds สอง จะพาผู้เล่นเข้าสู่อาคาเดีย ระบบดาวแห่งใหม่ที่เจริญรุ่งเรืองและมั่งคั่ง แต่กลับถูกตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษจากองค์กรที่ทำหน้าที่ประสานงานระหว่างโลกและอาณานิคมต่างๆ ภารกิจของเราคือการสืบสวนหาสาเหตุของรอยแยกปริศนาในมิติของกาลอวกาศ ที่จะส่งผลทำลายอาณานิคมแห่งนี้ให้สิ้นซาก แต่เมื่อมาถึงนะครับเรากลับพบว่าตัวเองต้องตกอยู่ท่ามกลางสงครามครั้งใหญ่ระหว่างสองขั้วอำนาจ ได้แก่ The Protectorate รัฐบาลเผด็จการที่ผูกขาดเทคโนโลยีการเดินทางเร็วกว่าแสงไว้แต่เพียงผู้เดียว กับ Anti Choice อภิมหาบริษัทที่เกิดจากการควบรวมกิจการระหว่างบริษัทยายักษ์ใหญ่ Anti Cleo และผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคอย่าง Spacer Choice เข้าไว้ด้วยกัน Anti Choice ได้รุกรานอาคาเดียโดยมีเป้าหมายเพื่อยึดครองเทคโนโลยีการเดินทางข้ามดวงดาว และใช้มันเพื่อควบคุมรอยแยกมิติ ซึ่งจะทำให้พวกเขากลายเป็นผู้คุมเส้นทางการค้าทั้งหมดระหว่างอาณานิคมไว้ในกำมือ เช่นเดียวกับภาคก่อนหน้านะครับ The Outer Worlds สอง จะมีระบบการเล่นเป็นเกม Action อาร์ พี จี ในมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ผู้เล่นจะได้สัมผัสกับ gameplay ที่อิสระ จะลุยแหลกด้วยอาวุธปืนหรือว่าอาวุธระยะประชิดที่มีให้เลือกมากมาย หรือว่าจะย่องเบาฝ่าฟันศัตรู หรือจะใช้ทักษะการเจรจาอันหลักแหลมผ่านระบบบทสนทนาที่ทุกการตัดสินใจไม่เพียงแต่จะส่งผลต่อเนื้อเรื่องที่แตกแขนงออกไป แต่ยังส่งผลต่อความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมและก็ตัวละครต่างๆอีกด้วย The Outer Worlds สอง จะลงให้กับ PlayStation ห้า พี ซี และก็ Xbox Series ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ครับ ต่อยอดความสำเร็จจากการรีเมคภาค สาม ซึ่งเป็นเหตุการณ์แรกเริ่มด้วยการหยิบเอา สอง ภาคแรกกลับมาทำใหม่ และมัดรวมกันภายใต้ชื่อเกม Dragon Quest หนึ่ง และ สอง เอช ดี ทู ดี Remake แฟนๆ Dragon Quest ยุคคลาสสิกไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ Dragon Quest หนึ่ง ตำนานแห่งผู้สืบสายเลือดนั้นว่าด้วยหลังความพยายามอย่างกล้าหาญของวีรบุรุษในตำนาน เจ้าแห่งยมโลกได้ถูกกำจัดลงครับทว่าสันติภาพนั้นกลับคงอยู่ได้ไม่นาน เมื่อเจ้ามังกรผู้ชั่วร้ายได้ปรากฏกายขึ้น พร้อมปลดปล่อยกองทัพอสูรร้ายเข้ายึดครองอาณาจักร ตัวเอกของเกมในฐานะผู้สืบสายเลือดของโรโตะชะตากรรมได้ลิขิตให้เขาออกเดินทางเพื่อกำจัดจอมมารตนใหม่ แล้วก็ช่วยเหลืออาณาจักรให้พ้นจากความมืดมิด ในขณะที่ Dragon Quest สอง จะเป็นเหตุการณ์หลายปีถัดมา ซึ่งก็จะเป็นการต่อสู้กับเหล่าร้ายที่ต้องการจะโจมตีอาณาจักรของเราอีกครั้ง จุดที่แตกต่างระหว่างทั้งสองภาคจากฉบับ original ก็คือ Dragon Quest หนึ่ง จะมีตัวเอกแค่คนเดียวนะครับ ไม่มีระบบปาร์ตี้ ในขณะที่ภาค สอง จะเพิ่มระบบปาร์ตี้เข้ามา มีแผนที่ที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีการเดินทางทั้งบนบกและก็ทางทะเล ทีนี้ความน่าสนใจที่ทำให้เราอยากเล่นเกมฉบับรีเมคก็คือ ระบบที่มีการพัฒนาจากภาคต้นฉบับให้มีความร่วมสมัยนั่นเอง Dragon Quest หนึ่ง และ สอง เอช ดี ทู ดี Remake จะวางจำหน่ายในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ โดยจะลงให้กับ Nintendo Switch Nintendo Switch สอง PlayStation ห้า Xbox Series และก็ พี ซี ครับ เอาละและเกมสุดท้ายที่ผมเลือกมา The Moof เคยทำพรีวิวไปแล้วด้วยบางส่วนนั่นก็คือ Terminator ทู ดี No Fate Terminator ทู ดี No Fate นั้นเป็นการปลุกชีวิตภาพยนตร์สุดคลาสสิก Terminator สอง Judgment Day ให้กลายเป็นเกมแอคชั่น ทู ดี Side Scroller สไตล์ Arcade สุดมันในรูปแบบ Pixel Art ผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็นทั้งซาร่าคอนเนอร์ และก็หุ่นยนต์สังหาร ที แปดร้อย จะลุยผ่านภารกิจสุดระทึกเพื่อหยุดยั้ง ที หนึ่งพัน พัน หุ่นยนต์โลหะเหลวที่อันตรายที่สุดนะครับ แล้วก็ขัดขวางแผนการของ Skynet ก่อนที่เผ่าพันธุ์มนุษย์จะถูกล้างบาง ในขณะที่ช่วงเวลาในโลกอนาคตอันโหดร้าย ผู้เล่นก็จะได้รับบทเป็นจอห์นคอนเนอร์ ผู้นำแห่งฝ่ายต่อต้านนะครับ ยืนหยัดต่อสู้ในแนวหน้าแห่งสงครามจักรกล ซึ่งเขาก็คือความหวังเดียวของมวลมนุษยชาติ Terminator ทู ดี No Fate จะมีโหมดการเล่นที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Story Arcade Mode Infinite Mode หรือว่า Boss Rush ก็จะมีให้เลือกเล่นอย่างจุใจ ตัวเกมจะวางจำหน่ายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ โดยจะลงให้กับ PlayStation ห้า PlayStation สี่ Nintendo Switch Xbox One Xbox Series Mac โอ เอส และก็ พี ซี เอาละครับ และนี่ก็จะเป็น สิบสอง เกมทั้งหมดครับ คุณผู้ชมสนใจเกมไหน หรือว่าอยากมีแนะนำเกมอื่นๆเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์แบ่งปันเอาไว้ได้เลยนะ สำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ